มาค่ะ วันนี้ อีดาวจะพาไปซื้อขนมปังในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารัก โอ้ย ดอกไม้เหี่ยว ป๊าดเบิ่งอัน เอ แมงมุม อากาศร้อนนี่แมงมุมสิมาเนาะค่ะ หมู่บ้าน เดี๋ยวให้เบิ่งวิวรอบบ้าน สนามฟุตบอลนะคะ เราอยู่แถวสนามฟุตบอลแล้วก็ ช่วงอากาศหน้าร้อนนะ มันจะเป็นแบบนี้ ใบไม้เขียวๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ ใบไม้มันร่วง ถ้าเป็นหน้าหนาว ร่วงแห้ง พอช่วงฤดูร้อนมันก็จะเป็นใบเขียวๆสวยงาม ไปกันเลยค่ะ เขาก็จะมีที่เช็ด รถอย่างนี้ ส่วนมากนะคะ ซื้อของก็จะซื้อแต่ที่แบบ
Havermout,
กินประจำ
havermout.
มีข้าวโอ๊ต
Vleeswaren, vleeswaren. Bloemkool, bloemkool. Broccoli, broccoli. Appel, appel. Rundvlees, rundvlees. Zalm, zalm. Eieren, Eieren, eieren.
กิน
Rode kidneybonen,
ถ้าอยากกินของหวานก็ซื้อ
rode kidneybonen.
Rode kidney beans อันนี้มันมีพริกอยู่ด้วย อันนี้มี chili sauce มีพริก อันนี้ไม่มี เอาไปใส่กะทิกินแทนเป็นเป็นเป็นอาหารเช้าเป็นของหวาน ชอบค่ะ เออเอาข้าวโพดด้วยเอออันนี้มัน
Mais, mais.
อันนี้เท่าไหร่สิบอันนี้เออสองยูโรแล้วเอาถึงยี่หนึ่งยูโรสิบเก้าเออไม่ใช่ เอออย่าใช่ มันคล้ายไอ้นั่นเนาะ มันจะคล้ายๆกับถั่ว <laughs> เอาเทิร์นกันไว้นะ คนจ่ายตลาดเร็วนะคะ เพราะว่ารู้ว่าซื้ออะไรเลยเดินไปตรงจุดที่เราต้องการของเลย วันนี้เสาร์อาทิตย์สามีก็จะกินอันนี้
Ja, ja, ja.
Sorry meneer, mag ik even hierbij? Ik ben nog niet klaar, ik moet nog twee.
Oh, doe maar rustig aan hoor.
<laughs>
Het zal goed de tijd dus.
Uh, ja? <laughs> Nou, dan neem ik alle tijden. <laughs> Het is heel slap, die bakje. อันนี้สามี Daar ben ik klaar. Dank, dank u wel.
Oké, graag gedaan.
Nou moet ik andere dingen hebben. Ik pak hem zo weg hoor. <laughs> Sorry. Ja. อันนี้ซื้อให้ใครคะ เอาอันที่ถูกที่สุดนะสามสิบเจ็ด มันจะได้ไม่ใส่ของเยอะนะอันนี้ซื้อให้ใครกิน สามี <laughs> สามีชอบกินคุกกี้ กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่มดอกพ่อใหญ่อันนั้นคันถ้าเราซื้อผลไม้บักแตงโมหน่วยละสี่ห้ายูโรจั่งซี้เลาก็กินผู้เดียวหมดเกลี้ยงคันบ่ห้าม De bessen มันเป็นห้าร้อยกรัมมันก็จะสี่ยูโรสามร้อยกรัมถ้าหกร้อยกรัมมันก็จะห้ายูโร Ja, maar wat?
Ja,
<laughs>
wel hoor.
Ik moet eerst bestuderen.
Ja.
<laughs> เอ่อหกร้อยกรัมเท่ากับสามห้ายูโรกว่า โอ้ย จะกินเถอะเว้ยแพงป่านนี้ อันนี้เป็นร้านที่ยายดาวมาซื้อขนมปังประจำนะคะ เป็นแต่ ถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องรีบสั่งแล้วก็รีบออกไปนะคะ เพราะว่า <laughs> มีแต่ของน่า น่าทานทั้งนั้นเลย Ben nog open?
Erg verleidelijk, hè?
Doe maar hoor, je hebt niet zoveel.
Wauw.
Daarom moet je snel voorbij lopen. <laughs> Dat is heel uh, leuke zaak en aardige eigenares en personeel. Vind ik heel fijn. Bakker. Anders dan anders, weet je? <laughs> Wauw, ze hebben het zo mooi gemaakt. Kijken. Mm-hmm. Niet goed voor jouw spekje bobo, maar wel goed voor, voor, voor mind, weet je? Wat, uh, uh, <laughs> voor je hart. <laughs> Figuurlijk. ขนมปังอาทิตย์ละอาทิตย์ละหกแล้วทีนี้ต้นฮอร์เทนเซีย เขาเอาวางไว้เขากำลังจะไปทิ้ง เพราะว่ามันมันเหี่ยวไง เขาไม่ขาย มันต้องใช้น้ำเยอะๆนะ มันไม่ตายง่ายนะ แต่มันกินน้ำเยอะไง เขามาเอาวางขายแล้วเขาไม่รดน้ำอ่ะ มันก็เหี่ยว ทีนี้ดาวเห็นก็เลยบอกว่าฮอร์เทนเซีย เธอจะเอาไปทิ้งเหรอ <laughs> งั้นฉัน ฉันขอได้ไหม เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้เธออ่ะ <laughs> วันนี้พนักงานเข้าใจดีเนาะ เขาก็มามาเอาสติกเกอร์ไปอ่าไปทำบัญชีเนาะ เขาก็แกะออกไปแล้วก็บอกว่า เออเธอเอาไปเลยเขาบอกอย่างนี้ เราก็ได้สามต้นเลยเห็นไหม มีสีม่วงสีขาว ก็จะไปปลูก <laughs> ปกติมันนู่นน่ะหกยูโรนะ ต้นหนึ่งน่ะ เห็นไหมหกยูโรตอนนี้เราได้ฟรีเลยค่ะ Ja, gratis hortensia gekregen. ตรงนั้นรถอะไรรถ vrachtwagen door omgeving. Bij ons in dorp แถวซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีในหมู่บ้านนี้นะคะ จะมีสามที่ตรงนี้ก็เป็นของ Plus แล้วก็มีร้านขายของจิปาถะมีเฮมา มีทางโน้นมีมีอะไรมั่งเยอะแยะเลย ร้านขายแว่น ร้านขายเฟอร์นิเจอร์มีเยอะแยะ หมู่บ้านเล็กๆ แต่มีครบหมดทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้าในเมืองเลยค่ะแถวข้างบนนี้ก็จะเป็นบ้านคนแก่อยู่เนาะ แล้วอีกช้อปปิ้งตรงนั้นจะมียิมโบแล้วก็ไกรฟัต มีทางนู้นมีหลายอย่าง แต่ยีดาวไม่ค่อยไปทางนู้นแล้วเพราะว่า ไม่ชอบ <laughs> แล้วก็มีอัลดีด้วย อันนั้นไปบ่อยอยู่ ใกล้ๆบ้าน นะคะ แล้ว ยกของเข้ารถแล้วก็กลับบ้านนะคะ ดูค่ะ กล่อง เอ่อ กระดาษหนังสือพิมพ์ เก่านะคะ เอ่อ พี่วัย คุณวัยสิบเก้ามา อะไรก็หยุดทำงานหมดเลยนะคะ พวกที่มาเก็บ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าเนี่ย เขามาเก็บเดือนละหนึ่งครั้ง วันศุกร์สุดท้ายของ วันศุกร์สุดท้ายของเดือน เขาต้องมาเก็บ วันนั้นวันศุกร์ที่แล้วอีดาวไปวางไว้ถนน สามีกลับบ้านมาค้นกลับคืนมาบอกว่าเขาไม่มาเก็บวันนี้ โอ้ย เราเดินไปตั้งสองรอบเอารถเข็นเข็นไปตั้งสองรอบ ไปไว้หน้าบ้านแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ มันไม่มาเก็บที่ในบ้านเรา อันนี้เป็นโรงเก็บของนะคะ มี จักรยาน อันนี้ของน้องแม็กของป้าป๋าเพิ่งซื้อมา โรงยิมปิดเขาก็เลยซื้อจักรยานมาปั่น ปั่นสองครั้งมั้งตั้งแต่ซื้อมา อันนี้ของเก่ายายดาวเวลาจะไป รีบๆก็เอาจักรยานคันนี้ไปนะคะ เก่ามากแล้ว อันนี้ คันเล็กคันเก่า อันนี้ก็จะเป็น โรงเก็บของนะคะ ก็จะรก เวลา เวลาไปรับ เอ่อ สมมติว่าลูกปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดฝนตกลมแรงเนี้ย เราก็ เอาอันนี้ใส่ท้ายรถของแม่ย่าแล้วไป รับลูกนะคะ จักร อันนี้ใส่ได้จักรยานสองคันนะคะ มันเป็นที่ใส่จักรยาน ทางหลัง สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนาะ อันซื้อมาให้หลานเล่น <laughs> ก็โชว์อะไรคะ โชว์ความรก มาเอาอะไร จะมาเอา ถังไปใส่ โอ้ย จะเป็นเอาไว้สูง จะมาเอาถังไปใส่น้ำแช่ต้นไม้ที่เขา ให้มาตะกี้ มีกี่ใบเออสามพอดี มันเหี่ยว เอา เอาน้ำแช่ไว้ก่อน อันนี้ก่อน มันจะเป็น ขี้มูกคอย เปิดนะคะ กุญแจนี้ถอดได้เนาะ อืมถอดแบบนี้ได้ใช่ไหม พอ พอปิดแล้วก็ไปเก็บมันได้ น้ำอันอันที่ขังอยู่ในสลังนะ นี่เขาเรียกว่าสลังนะ สลัง น้ำที่ขังอยู่นี้ออกมาจะเหม็นๆนะคะ <laughs> มีกลิ่น คือมันมันไม่ได้ใช้สองสามวันไง น่าสงสารไหม มีอยู่แค่นี้แหละ ทยอยปลูกทีละนิดทีละหน่อย แต่ก่อนนี้มันเป็น เขาป่ามามาไว้แบบนี้ อีดาวถางออก ถางออกแล้วก็มาปลูก ดูสิลมแรงวันนั้นน่ะดอกกุหลาบค่อยคอหักหมดเลย อันนี้สวยนะ นี่ เป็นพุ่มใหญ่ สีเหลืองนี่ยังไม่ นี่เท่าไหร่ ยังไม่แข็งแรง เพิ่งปลูกปีกายนี่ลูกสาวซื้อมาให้วันแม่ ใส่เลยค่ะ เห็นไหม แช่ไว้แล้วตอนเย็นก็จะเอาลงดิน ดอกเหี่ยวๆนี้เราก็ ตัดออกแล้วมันก็จะเกิดใหม่ อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ปลูกมาแล้วสามปีได้แค่นี้แหละ โชคดีมันยังยังมีชีวิตอยู่ สวนหย่อมน้อยๆของค่อยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เอาเพิ่งเอามาปลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำล้น ดูค่ะ มัวแต่ฝอยหลายเห็นบอน้ำหล่นเลย เดี๋ยวก็เทใส่ตรงนี้ แบ่งกันคนละครึ่ง เอาไปใส่อีกสองต้น มาอัปเดตนะคะ ดูซิเนี่ย เห็นไหมมันคืนชีพมาแล้ว มันเราได้มาแบบเหี่ยวๆ ทีนี้เรามาแช่น้ำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ ตอนเย็นเห็นไหม มันฟื้นคืนชีพแล้ว แต่ต้นนี้ยังไม่คืน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เป็นต้นไม้ที่ทนมาก เราปลูกไว้เงี้ยมันก็ไม่ตายนะ ใบมันก็จะหล่นไปช่วงหน้าหนาว แล้วมันก็จะคืนชีพมาใหม่ ดอกนี้คือไม่คืนแล้วก็ไม่เป็นไร เราตัดตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็มันจะ ขึ้นมาใหม่อีก เนาะ เดี๋ยวก็เอาลงดิน สักแป๊บหนึ่ง สวยงามค่ะ สวยงาม <laughs> ผู้หญิงกับดอกไม้จะชอบชอบเนาะ เนาะ มีสีเหลือง มีสีขาว น่ะที่ ประเทศแถวเยอรมันออสเตรียนะ เขาจะปลูกกันเยอะแยะเลยตาม ระเบียงบ้าน บ้านเขาจะมีระเบียงเนาะ แถวทางโน้นน่ะ ทางเยอรมันทาง ออสเตรีย ออสเตนไรค์ ทาง เยอรมันออสเตรเลียก็จะมีระเบียงแล้วก็ปลูกต้นไม้สวย ดอกไม้สวย ฮอลแลนด์ไม่ค่อยมีบ้านแบบนั้นนะคะ บ้านทรงที่มีระเบียงอะ ส่วนมากเมืองไทย เออ ส่วนมากประเทศฮอลแลนด์น่ะ บ้านจะไม่ค่อยสวยหรอก หลังเล็กๆส่วนมาก สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ของยายดาวเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาให้ชมกันสดชื่นสดชื่น เดี๋ยวก็เอาลงต้น ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอยายดาวจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็น นะคะวิดีโอ สั้นๆสำหรับ <laughs> นี่ก็เป็นวิดี นี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆสำหรับ วันนี้นะคะ